ปกติปะวะ อ่ะพี่แปะพี่แปะเอาไอ้นี่มาให้พี่หน่อย ไป
พี่เปิ้ลใส่มายังอ่ะ
ใส่ละสองอันพี่ไม่รู้อันไหนใช้ได้ไม่ได้อ่ะ ฉันไม่ลอง
สวัสดีค่ะลูกค้ามาแล้ว มาจ้ะ ญี่ปุ่นคูรอตค่ะลูกค้า ใครรออยู่แม่มาเลย งานป้ายญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
คูลอตค่ะลูกค้าค่ะคูลอตญี่ปุ่น ไหน มันถึงมีให้เรารีวิวได้ถึงหนึ่งลูกนะ เช็คงานกันนะคะ เช็คงานกันจ้ะพี่จ๋า อ่ะกางเกงคูลอตญี่ปุ่น สายมินิมอลลูกค้าขา สายมินิมอลนะ ต้องมา รวมผ้าค่ะรวมทุกผ้าอันนี้เขียนว่าอะไร มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ด้วยนะคะพี่ อย่างเงี้ยใหญ่ เขียนอะไรว่าอะไรไม่รู้อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆของงานญี่ปุ่นหายากมากญี่ปุ่นไม่ค่อยมีใหญ่ๆให้พี่เล่น
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่พักไซส์
คลาไซส์อ๋อ
พักไซส์แต่ว่าพี่ให้ลูกค้าดูใหญ่เพราะว่านานๆทีจะมีไซส์ใหญ่
คลาไซส์ใหญ่เล็ก
ใช่ไม่ไม่ค่อยมีใหญ่ๆให้ลูกค้าหรอกนะน้องกางเกงกางเกงทรงขากระบอกกว้างนะคะลูกค้าหรือว่ากางเกงคูลอตนะ
ผสมกัน สวยมาก
รวมทุกผ้า นะคะ
ใส่สบายด้วยนะคะลูกค้า
ทรงแบบเก๋ๆกู๊ด
ดูดิ ขายดีมากเพิ่งมาเหมือนกันลูกค้ามาปุ๊บเราก็แกะให้ดูกันเลยนะคะลูกค้า
ขายดีมาก เหลือไม่กี่ลูกหรอก
ใช่
เป็น
ใครสอยได้รีบสอยแม่
งานแบบ อันนี้ เอช แอนด์เอ็ม ค่ะ Hot Item
แบรนด์เบอร์มีหมดเนาะสำหรับป้ายญี่ปุ่นนะคะรู้กันอยู่แล้วเนาะพ่อค้าแม่ค้า
มาทุกผ้าจริงๆ Uniqlo ค่ะ Uniqlo ตัวนี้เป็นชีฟอง Uniqlo เป็นผ้าแบบผ้าพีค
ยี่ห้อยี่ห้อมีหมด
เป็นผ้าพีคไหนขาก่อน ผ้าพีคขากระบอกกว้างมากอันนี้ Uniqlo ค่ะใช่คนหรือกางเกงกระโปรง
มันเป็นกระโปรงเลยเนาะ กางเกงกระโปรงกระโปรง
กางเกงกระโปรงกระโปรงเออนั่นแหละ
รวมทุกผ้าค่ะลูกค้า
รวมทุกผ้านี้ของ Studio Clip ค่ะเป็น cotton แม่ดูขานาง ใครรับเอาเลย
ในราคาน่ารัก
งานหายาก ที่พี่ที่น้องไม่ได้ทักหลังไมค์บอกก่อนเลยว่ามัน คือแชทมันข้ามด้วยนะคะว่าตอนนี้คือ
มันมีน้อยมากเลย
ตัวเนี้ยจะต้องวางเงินจองแหละหนูบอกตรงๆ เพราะว่าอันนี้คือกางเกงหมดเลยนะ
ใช่
เพราะว่าลูกค้าจริงๆหนูเข้าใจว่าลูกค้าพร้อมจ่ายแต่บังเอิญตัวเนี้ยมันเหมือนหลุดจองมานะแล้วเราไล่หาลูกค้าไม่เจอนะคือใครจอง
เปิดเลย
เปิดให้พี่ดูก่อนน่าจะเหลือ อยู่ลูกสองลูกนั่นแหละค่ะใครพิมพ์ใครรับพี่พิมพ์รับใต้แชทเลยนะ
รับได้เลยเนาะแจ้งในนี้ได้เลย
เราเราจะได้ สรุปให้ได้ได้ถูกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหลังบ้านจะงงกันนะคะ ว่าใครทักก่อนทักหลัง
ไม่ป่านมันไม่ใช่อันเดียวกันหรอ
มันคืออันเดียวกันลูก
อ่ะลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย
นี่
เนาะลูกรีวิวเหลือหกสามนะคะใครอยากได้รีบ
ไปค่ะ
เอฟ แม่ของมาน้อยจริงๆงานแรงงานแรง
งานหายากตัวนี้หายากมาก มากมาก แล
แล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 
แลว่า อันนี้ของกรุ๊ปค่ะ แล้วคือแบรนด์ก็ฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า
ใช่แบรนด์ด้วยมีหมด
คือหนูพยายามลากอะลากให้แม่แม่ดูขา นะคะพี่พี่ดูขา
จุกจุก
โอ้นิโกะมาแล้วแม่
เยอะแยะ
โอ้ดูนิโกะสิพี่จ๋าพี่จ๋าดูนิโกะ
ไม่ว่าจะเป็นเอช แอนด์ เอ็ม นะคะ Uniqlo อะไรเงี้ยมีหมดนะลูกค้า
นิโกะไซส์สี่สวยมากนิโกะสวยมากสมคำล่ำลือ แต่เขาควักตังออกมาหมดแล้วนะ เนี่ยยีนก็สวยค่ะลูกค้านิโกะสวยมากไหนนิโกะสองตัวเหรอ
นี่ก็นิโกะ ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
บอกเอ้ยเออจะเขียนนิโกะแม่นิโกะอีกแล้วทำไมนางไม่มีเขียนป้ายเนี้ยนิโกะเอาไปสองตัวเลยจ้า นิโกะมาสองจ้าแม่อ๋อนี่นิโกะมาสองนะสวยมาก
ป้ายอ่ะลูกค้าทุกๆกระสอบอะค่ะลูกค้ามีแบรนด์อยู่แล้วเนาะแล้วแต่ว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้างหุ้ยสวยนะ
สวยนะ
ทูโทนมากดูลูกค้า
เก๋ๆ
ความแบบว่ารวมผ้า ซึ่ง
กระสอบนี้หนูขออนุญาตเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะเดี๋ยวหนูถ่ายอัปเดตให้
ไม่ใช่ รีบแบบ อะไรวะไปกินข้าวมาแล้วไง
คูลอตหายากค่ะช่วงนี้ ของของหมดด้วยแต่ใครรับพรุ่งนี้หนูจัดส่งได้วันนี้ขนส่งเปิดได้แค่บางที่นะคะจะมีนิ่มซี่เสงคณามัยแล้วก็
นิ่ม แล้วก็ทำอะไรแล้วก็เอออะไรที
ทีบีพาร์ทค่ะลูกค้าค่ะ
กลับแล้วเหรอจะกลับแล้วเหรอ พูดทำไมเร็วจังอ่ะพี่หน่อย
ทีบีพาร์ท สามขนส่งนะคะลูกค้าค่ะนอกนั้นขนส่งจะเปิดปกติในวันพรุ่งนี้นะ
ใช่
แต่ว่าบางขนส่งขนส่งไหนเปิดหนูก็ส่งเลยนะคะอ่ะ
แต่ว่าหน้าร้านมาได้เลยนะคะลูกค้า
คุณหลอด ใช่นอกนั้นเปิดปกตินะคะส่งด่วนส่งอะไรได้เหมือนเดิมคุณหลอดสวยมาก
อุ้ยสวยมากแม่ ส่งด่วนได้นะคะ หรือหน้าร้านมาดูสินค้าสามารถมาได้เลยค่ะหน้าร้านไม่หยุดนะคะ
น้องเป็นรวมผ้านะคะสำหรับกางเกงคูลอตค่ะสี่สิบห้ากิโลจำนวนนี่เขียนไว้ไหม
จำนวน
เรารีไม่ได้รีแทบจะไม่ได้รีวิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราจะนับให้นะลูกค้า เพราะว่าในแต่ละกระสอบเนี่ย
ซาร่า
จะได้ไม่เท่ากันนะคะ น้ำหนักของกระสอบนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้ากิโลนะคะ ลูกค้าจำนวนตัวเนี่ยแตกต่างกันไปอยู่ที่ความหนาบางของผ้าแล้วก็ความเล็กใหญ่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรานับกันให้อีกทีเนาะ คุ้มค่าแน่นอนแม่
เย็นนะ
ดูกันได้เลยทุกตัว
ของไปก่อน ของไปก่อน
ห่อก่อนนะ
ของไปก่อน
คือเอาง่ายมันจะบอกว่า
ขอห่อก่อนนะ
ทำไปเลยพี่เดี๋ยวผมจะ
ขอห่อก่อนนะ
ห่อของ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ห่อไปเด็กทำอะไร
ป่าจะความหมายคือจะไม่ได้ช่วยแขวนนะจะห่อออก
อ๋อ จะห่อของไม่ช่วยแขวนเออ เอาก่อนสิเดี๋ยวไปส่งลูกค้า ไม่ใส่วะ
แค่จะบอกไง
อะไรแค่นี้ต้องบอกอย่างงงไม่เข้าใจ อ๋อกลัวพี่หาว่าทำไมไม่มาช่วยแขวนนี่หรอ
<laughs>
อะไรอะมุกอะไรงงไม่รู้เรื่อง
เพื่อจะนะครับ
แจ้งให้ทราบใช่ไหม
แจ้งให้ทราบบอกเฉยๆพี่ไม่ได้ขออนุญาต
แจ้งให้ทราบ
ไม่เข้าใจงงลินินค่ะลินิน Uniqlo
เนี่ยไอ้เอ๋ก็พามาส่งงง
โหลูกค้า
เฮ้ย
ทั่ว
ดูดิ
มีสายเข้ากระตุกนะคะลูกค้ากระตุกหอมนะ
ปะ
อันนี้สีสวยมาก
ไซส์ใหญ่นะแม่
ซิวสวยมากสีส้ม
เนี่ย เนี่ยใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ
นี่ซิวอันนี้ลินินเธอเธอสวยมากฉันชอบหรือว่าวัยฉันฉันชอบแบบนี้หรือเปล่าวะ
ใช่แล้วก็เป็นไซส์ด้วย งานแบรนด์ด้วย
ของเรค่ะลูกค้าเอาให้ลูกค้า
อุ้ยผ้าดีมาก
แม่หนูส่งพรุ่งนี้นะคูลอตอะ
นิ่มมาก
ลินินอีกแล้วค่ะลูกค้า ลินินคูลอตสวยมากญี่ปุ่น
ผ้าก็คือลูกค้า คือหนูบอกเลยว่าคุ้มมาก ไม่ต้องห่วง
ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่น
ทำถึงอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสะอาดอยู่แล้วเนาะ
นี่แม่ดูคูลอต
แบรนด์เบิร์นฉ่ำค่ะ อันนี้ลูกฟูกขาวสวยมาก
ดูมันเขียวสิโอ้โหยิงเขียววะ
หูสวยเกินอะ
เอานิโกะไปสองตัวก็คุ้มนะ
มาอีก
ยิงเขียวค่ะ
โอ้ยสวยมาก
วันนี้เรามาตีมขาวดำกันอยู่เด้อ
โอ้สวย
เออมาเสื้อดำกันอยู่เด้อ เราไม่ได้นัดกัน ลูกค้ายังไม่ได้สั่งของหรือสรุปยอดก็แจ้งหลังบ้านนะคะส่วนใครจะรับคูลอตเพิ่มนะคะมีแค่หนึ่งถึงสองลูกนะ
อุ้ย
แจ้งใต้แชทเลยนะคะเดี๋ยวหลังบ้านจะงง
อย่าว่านะ น่ารักมากลูกค้า
น่ารักมากเออเนี่ยมันใส่เต๋อๆอย่างเงี้ยมันน่ารักมันคือเก๋เด้อแต่ถ้าเกิดวัยทำงานก็ไม่ต้องใส่ประมาณหนูอะเหมือนกางเกงที่หนูใส่มาวันเนี้ย
เออ
มันคือคือกันอันนี้รวมผ้านะพี่นะ
ดู คุ้มมาก
สวยๆอันนี้อ่านไม่ออกใช่ไหมอ่ะ
สวยงาม ราคาคุ้มค่าแล้ว
ขายได้แน่นอนขายได้แน่นอน
สะอาด ขายได้แน่นอนไม่ต้องห่วงลูกค้า ดูกันทุกตัวได้เลย ถูกใจก็คือเอาไปนะคะ
อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้เปิดบ่อยเพราะว่าไม่เหลือให้เปิด
ไม่ค่อยมีให้เปิดเนาะ แล้วก็
ทุกคนพร้อมที่จะเก็บงานกันคนละสิบลูกกันทั้งนั้นเลย
ลูกรีวิวนะคะมีแค่อย่างละหนึ่งลูก F พัน F เลยนะคะ ลูกค้า หมดแล้วหมดเลยเนาะ
ค่ะ สวยนะ
ลายสวยงาม
ริมอ้าขาให้ลูกค้าเห็นกระบอก ผ้าเลย คือแชทช่วงนี้มันข้ามด้วยแล้วก็กดหาลูกค้าไม่ขึ้นชื่อไม่รู้ทำไม
อุ้ยสวยอะเหมือนกระโปรงเลยเนาะ
น้องแนะนำให้พี่พยายามทักบ่อยๆ
น่ารักด้วย
ถ้ารู้ว่าแบบญี่ปุ่นเข้าอ่ะพี่ทักรัวๆมาก่อนเลยนะ เพราะว่ามันคือแชทมันทักไม่ได้ไม่รู้ทำไม
ปิดกั้นหน้าเปล่า
ไม่รู้ เออมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเป็นไรลูกค้าจะสวยมาก
บ้านนี้ไม่เห็นจูเนียร์เลย
น่ะลำเอียงน่ะเราอ่ะ
ดูสวยเด้
อุ้ยเราก็คลองกล้องอยู่คนเดียว
สวยนะเนี่ยเหมือนกระโปรงเลยอะ
บอกเลย มันคือกางเกงกระโปรงกระโปรงกางเกงอันนี้อะไรไม่ชอบ
กางเกงนะลูกค้า
ไม่ใช่แม้แต่สวยมากดู
ดู
คือพี่จูใส่คือหาแบบทรงเต๋อๆญี่ปุ่นชอบใส่แบบอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาจะ
ใช่ น่ารักใส่รองเท้าหนังอะ
ใช่เขาจะโชว์ข้อขานิดนึงอะค่ะมันน่ารักบางทีเขาเรียกกางเกงเจ็ดส่วน เธอเด็กที่ไหนเนี่ย ทำปวดหัวชิบเป่งเลย ทำไมวะ
หนูเปิดประตูเลยดิกำลังใส่กันเลยหยุด
เอาเหรอ
หยุดเลยนะ
สวยมากค่ะคุณหลอดตัวนี้จิว ใครรับแจ้งใครรับแจ้งได้เลยลูกค้าตัวรีวิวนี้ได้เห็นทุกตัวเลยหนูไปเช็คงานเขาปะ
อ่า
เฟิร์สทำเสร็จไปแล้วอ่ะเฟิร์สขอเล่นเกมเลย
แจ้งให้ทราบเห็นไหม
เวียนหัวมากจิว
ใช่ไหมขออะไรตอนนี้ได้หมดแหละ รีบๆ
จิวอีกแล้ว หอมมากลูกค้าเออเวียนหัว เด็กที่ไหนวะ สวยค่ะ ลูกค้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลยตัวนี้คืองาน
เยอะมากใช่
rare item จริงๆนะหายากมากในตลาดตอนนี้ไซส์ดีบอกบอก
ไซส์ดีค่ะลูกค้า
ไซส์ดีคือดีตรงที่มันมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นบ้างนี่แหละเพราะปกติงานเอเชีย
ไซส์ดีมาก
คือเล็ก
อันนี้มีคละคละนะลูกค้าเล็กใหญ่
เลยอันนี้มูจินะแม่
ดูอันนี้ก็ขอโทษค่ะ ด้วย
มู
วิน่ารักมากลูกค้า
จิมูจิ
เป็นแบบว่า
มูจิ
ตามเอว น่ารักมาก เรายังเปิดแบบ
คือตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ถึงครึ่งหนึ่งเลยลูกค้า
คนดูคอมเมนต์ไปไหนแล้ววะ
ไม่ขึ้นหรอ
คนที่คอมเมนต์ไปไหนวะห้ามทับเหรอ เข้าไปห้ามศึกแน่เลย
ลูกค้าหายไปไหนหมดอยู่สามคนเดี๋ยวหนู
อุ๊ยตายแล้วไม่น่าเชื่อเลย
งอนและ
จี อาร์ แอล ค่ะ
หนูงอนและ
ทำอะไร นี่แม่ดูดูหลังดิ
อุ๊ย
เขาให้เห็นร่องตูดเหรอเอ้ยมันเก๋นะ
ลดนะ แบบนั่งปุ๊บ
ไม่ได้ขาดเด้อเขาตั้งใจทำไหมคะ
<laughs> นั่งปุ๊บปุ๊บออกมา
เอาไว้ระบายตด
เลิศเลิศ
อันนี้ก้นแม่
อันนี้ไม่เก็บกลิ่นนะคะ
เขารู้หมดเลยว่าใคร
บอนานา โอ้ยสวยอะ
หรือว่าลูกค้าหยุดก็เป็นไปได้ แม่ถือว่าโชว์งาน
หนูว่าลูกค้าหลับ
แอบโชว์งานตอนที่ลูกค้าหยุด
แอบโชว์งานตอนทุกคนหลับอยู่
แอบโชว์งาน
วันหยุดเนาะ
นิโกะอีกไหมเนี่ย อันนี้สตูดิโอคลิปค่ะ ดูขา
คุ้มมากลูกค้า
ขานักเลงสุดๆขาใหญ่
อย่างเงี้ยคือใส่สบายนะ
ใส่สบาย มันดูแบบดูดีอ่ะลูกค้า
ใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำลูกค้าง่ายมากๆ
เนาะ plain plain เนาะเข้าได้หมด เข้าได้ออกได้
นี่หนูชอบกางเกงนี้น่ารัก
ตายแล้วลูกค้าไม่ดูคูลอตหรอ
สามเอว
ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลย รีบไปดีกว่าฮัช
สวยงาม
อันนี้ฮัชฮัชค่ะลูกค้าสวยนะ
นี่ใส่ทำงานได้แหละได้
สวยมากคูลอตสวยมาก
คุ้มมากลูกค้าลูกเนี้ยคือลายสวยทั้งนั้นนะคะ
ยอมรับจริงๆสวยมาก เธอฉันว่าฉันจะเปิดไว้นะเดี๋ยวข่าวว่า
ตำตำ
ลินินอีกแล้วแม่ ไซส์คืออะไรเขาเขียนไซส์เอ็ม
งามมาก
แอลไซส์ L ลินินสวยมากลินินเขียวอีกแล้ว
รีนินเขียว
ลินินเขียวสวยมาก ป้ายห้อย แต่ป้ายหลุด ป้ายหลุดไปแต่ป้ายห้อยแน่นอน ตัวนี้หน้ากว้างนะคะ ลูกค้าแต่ว่าขามันแบบว่า
โอ้ ยดูดีนี่ก็ห้อยเหมือนกัน
ขาขาลีบ เป็นสีเขียวลินินค่ะลูกค้าสวยมาก
มันอะไร มันอะไรอ่ะ
พอลูกค้าวะ
เดียฟูอุ้ยสวยมากดูดิป้ายยังอยู่เลย
ป้ายยังหอยอยู่เลย สวยมากค่ะคือเสื้อดำเสื้อขาวใส่กับเสื้อผ้าง่ายนั้นลูกค้าไปเอาเสื้อยืดดำยืดขาวด้วยนะ จียู
คือแบบ
ป้ายห้อยมาไซส์ L ค่ะตรงนี้
คุ้มค่ามากแม่ดูกันก่อน
สวยมาก มีโคกฉ่ำดีเหมือนกันนะนิโกะไปสองตัวก็คุ้มอยู่เด้อพี่ขานิโกะสองตัวก็คุ้มแล้วโอ้ยอันนี้น้องมีตัวหนึ่งโอ้ลูกนี้ใส่มาดีกว่าน้องมีตัวหนึ่งแม่
สวยมาก
คือกัน
มันร้อนเปล่าหรือนะ
ไม่
รอดดูลูกค้ากับเสื้อขาวหรือเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตที่มันเป็นแบบคนทำงานอะสวยเลย
ใช่เป็นทรงปกๆนิดนึง
น่ะ ใช่
เกรดๆอันนี้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกค่ะมาอีกแล้วลินินโอ้ยลินินออกเยอะจังลูกค้าลินินออกดีจังเลยแต่ว่าขาเหมือนจะเล็กนะเนี่ยต้องต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าผ้านะคะกว้างประมาณนี้
สวยมาก พอรีดอะลูกค้าจะเห็นทรงที่สวยงามมาก
หูรอดนี่อะไรอยู่ในโคไหมไม่ใช่แต่แต่งผมนะคะลูกค้าแต่งผมสวยมาก
อุ้ยดูดิ แม่
ไปแล้วลูกค้าไม่ไม่ดูเราเราก็จะงอนอุ้ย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 
สวยมาก
แล้วแปะแขวนไม่ทันเลยเหรอ จี ยู ป้าย ห้อย ป้ายห้อยหลายตัวนะ
เนี่ย
ป้ายห้อยมือหนึ่งเยอะอะ
น่ารักมาก อันนี้เป็นอัดของหนูเป็นอัดพีช
อ่านพีอ่านพีน่ารักมาก มันจะดูหวานหวานเป็นสาวหวานไอ้ตัวจีป้ายห้อย
ใช่น่ารัก สะอาดดูดีสุด
สกอต ป้ายห้อย Easy Care สองพัน สองพันเยน พันเก้าเก้าสิบไซส์ S ค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคา
คุ้มคุ้ม ยีนเยอะด้วยลูกค้า
ลูกนี้นะคะ ลูกค้าเป็นป้ายญี่ปุ่นเนาะราคาปกติจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะคะ ลูกรีวิวเหลือ หกพันสามร้อย
เยอะมาก
คือคุ้มมากดูงานก่อน
อืม ดูงาน
เราจะเห็นว่ามันคุ้มขนาดไหน
มันไม่เยอะพี่พี่เอาพี่พิมพ์ใต้ใต้แชทนะ
สวยขนาดไหน
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินไม่
ใช่หนูเหลืออยู่แค่ประมาณ สองสามลูกนะคะ
สองสามลูก แก๊ปกอบแก๊ปกอบแก๊ปแก๊ปลินินค่ะ แก๊ปลินินขายาว จริงๆ ลูกค้าหนูยังไม่เห็นสั้นเลย
ใช่
รอบนี้คือมาแบบยาวๆทั้งนั้นเลยเต็มที่ก็เจ็ดส่วนนะ
มายาว
ยาวๆ ทั้งนั้นเลยดีจังเลยอ่ะ
สวยมาก
Uniqlo ค่ะ เนี่ยแม่ยาวๆ ทั้งนั้นเลย ไปสั้นๆ ไปสี่ไปสี่ห้าส่วนญี่ปุ่น
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
เขาเอาไปไว้นู่นหมดแล้ว Uniqlo อีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นลูกฟูเขียว สวยมาก
มีด้วย
สวยมาก
รวมผ้านะลูกค้ากระสอบนี้เป็นรวมผ้านะคะ นีนีนต้อน ฟู
อะไร อ่านไม่ออกแต่สวยมาก ยีนค่ะ อันนี้สีเข้มตลอด
เยอะแยะมากมาย
อันนี้ของ จี ยู ค่ะ โอ้ยตายแล้วนานๆจะเห็นไซส์นี้แม่ ไซส์หายาก นานๆจะโผล่มาทีอุ้ยเธอเธอ what happened ทำไมคนดู Uniqlo เอ้ยทำไมคนดูคูลอตน้อยเป็นไปได้ไงอ่ะ หรือลูกค้าไม่คิดว่าเราจะมี เพราะจริงๆมันไม่ควรเหลืออ่ะไอ้นี่ไซส์ไซส์ สอง เอ็กซ์ นะพี่หายากมาก จี ยูเลยนะ
สองเอ็กซ์
สอง เอ็กซ์ หายากมาก
อุ้ยสวย
กระสอบนี้หนูส่งพรุ่งนี้นะ Uniqlo อีกแล้วค่ะพี่ แบรนด์ออกดีมาก
รอวอ
จะบอกว่าญี่ปุ่นช่วงนี้งานกางเกงคือขายดี เพราะว่าแบรนด์ออกเยอะสภาพสวยนะพี่นะ อันนี้สตูดิโอคลิกใหม่แล้วค่ะ อยากให้เอา แล้วของออกขายาวเยอะทั้งนั้นเลย เพราะว่าหนูว่าเขาเอาแบบสั้นแบบสี่ห้าส่วนไปใส่ในกางเกงสี่ห้าส่วนหมดแล้วนะ น่าจะไปรวมอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว
เริ่มช่วงนี้แบบคูลอตอะค่ะลูกค้ากางเกงขายาวเริ่มขายดีเนาะเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นนะคะ
ออกยาวทั้งนั้นเลย ตอนนี้เริ่มมีลมลง
ฝนตกเนาะ ใช่
แล้วคือของน้อยมาก
เก็บก่อนนะแม่ เดี๋ยวราคาขึ้นเด
Uniqlo ค่ะ
สวยงาม
แต่จริงๆอ่ะบอกเลยว่าลูกค้ายอมเก็บ รับหมกรับหมกกันหลายคนแล้วเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวนี้แบบลูกค้า
มันมีเหลือให้เรารีวิวก็ดีแล้วเนี่ย
เริ่มมาแบบไหมพรมแขนยาวคริสต์มงคริสต์มาสมาเริ่มเก็บ
เออมาแล้วนะ โอ้โห อ ต่อไปเตรียมตัว
แม่
จี อาร์ แอล ค่ะ
คุ้มมากแม่ ตัวที่หนูใส่ก็คือใช่นะแต่ตัวที่พี่เปิ้ลใส่ไม่ใช่นะ
น้องเป็นยีนขาว จีอาร์แอลอ่า
ลูกค้าจ๋าราคาน่ารักมากนะคะ ตัวนี้เป็นคูลอตเนาะ
สวย
งานป้ายญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งสีนะแล้วก็โอ้หนูก็ว่าลูกนี้มีสีออกอยู่นะลูกค้า
สวยมาก
ตัวนี้นะคะในราคา หกพันห้าร้อย บาทเนาะลูกรีวิวเหลืออยู่ที่หกพันสามร้อย
สวยมากแม่ดู
นะคะ ใครสนใจรับ F ได้เลยนะคะ
นี่คือนี่คือแขวนไม่ทันเด้อ
ใช่แขวนไม่ทันเยอะมาก
เต็มราวนะคะ ลูกค้า ลีนินก็มียีนก็มีสวยมากแล้วดูโทนสี สวยสุดๆ ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ สวยจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ